ไม่เป็นไรเพราะกูจัดการเอง
ไม่เป็นไรเหรอ ทำอะไรได้วะ
เดี๋ยวกันรู้ไม่ได้ปิงหรอกกูเอาปิงกลับมาด้านท้าย
ตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมกูตูบักเอ้ย
ไงล่ะ ไอ้ที่ตีกูไม่หยุดเลยเออสวน
แม่ง
ตื้อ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 
ตาสเก็ตเด็กแม่งไอ้นี่ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
เปิด เอาใครยิงกูวะอ๋อไอ้ชิค
ไม่แดนไหนหรอ ไม่แดนไหนหรอ
ขังเลยเรียบร้อยชิคฝังด้วย
ย
เฮ้ยี
ชิโดริ ชิโดริ ฮ่า
เย้
ฝังเลย
เออ
เอ๊ะ
เอ อ
อะไรกูตายอีควายแหกตักดูเลยเย็ดแม่
โอ้โห
เกิดแล้ว
ว้าวเฮ้ยคิดดูใครมีคากุระเหรอไหนเนี่ย
ไม่เห็นเต็มเลย เออพิงแคนนอน
โอ้เป็นกันนั่นน่ะ โอ้ยทำได้ไงผู้สิทธิ์เก่งจังเลย
แน่นอนร้องไห้
แสนรู้มากเลยผู้สิทธิ์ กูกดอะไรไม่ได้เลย select ก็ไม่ได้ เอ เอฟ เค ก็ไม่ได้ setting ก็ไม่ได้
ได้เลยแกมโกคูอยู่ตรงฟูยามะได้เลย
เฮ้ยกูทำอะไรไม่ได้เลยเอ้าแบนยังไม่ได้เลย
แบนละ แบนยามะนะแกม
สัตว์เอ้ย
ไม่แบนกูกูกูแบนยามาไปแล้ว
กูทำอะไรไม่ได้เลยเอ้า ไอ้ ดูตรงประตูบ้านพุทธเต่าดิเฮียศพมันตายไปเกิดไหม ไอ้มันเตะผม
โกโก้คัน เอาขังเลยที่มาไหมสัตว์
ลาก่อนมานาสบีม
แม่งโอเค
แกมมันไม่ให้กูเล่น
การเบรกคือ
เอาไอ้เช่นหลอกกู
มาแล้วมาแล้วระเบิดชื่อโอ้
ว่าโดนหลอกโดนหลอก
ไอการ
โอ้ยไปการ
แกโดนระเบิดอ่ะเอาปล่อยบอกทำไม แกทำอะไรอ่ะหายตัวอ่ะ เอามาแล้วบัง
เฮ้ยเฮ้ยมีการเล็งอ่า
เอาละ เอาละ
เออ
ร้องไห้ เอ๊ะ
เอ้ย
แม่งผ่านมาใส่กูแน่
ไอ้ผังเลย
นี่อย่าโดนลูกพี่ต่อย
และนี่คืออัลต้า อีเกิล
อ้าว
อืมเผาเลยดวงตาทมุงทึง
มุงตาที่หมิงทุง
เฮ้ยท่าปั่นโค้งเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปลวไฟนรกกินแม่มึง
ฮ่า
ฮะ
เปลวไฟ
โอ้ยนันทานแค่ชื่อทางน่ากลัวมากเลย เฮ้ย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  เขาไอ้แก่นี่มีการเรียนรู้เฮ้ยไอ้แก่แก่ ชักนั่งนิ่งคอมโบใส่เลย้
โอ ฉากแน่นของผู้สิทธิ์มาแล้ว
โอ้ เฮ้ยแอบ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 
เปลวไฟแค่
โอ้เดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้วโอ้กูจะได้ไหม
ไอ้เหี้ยวิ่งตามตูดกูมาเต็มเลย
ลองดู
กูจะได้ไหมโอ้ยแม่งก็ดันอย่างนั้น
หาย
เออแล้วมันก็ขัดกูทำ
ไอ้ กูจมดินไอ้ควาย
คาราโด
ไอ้พวกปั๊บมาไอ้ควายมันจะบีม
เอ้ย การ
โอ้ยคุณเล่นก็คุยไม่แพ้
โอ้ยแล้วก็คุยอะไรตอนนี้
เฮ้ย เข้ามาเลย
เรามาจากเรื่องเดียว
เข้ามาโดดคุง
เราเรามาจากเรื่องเดียวกันด้วย
ควายทำไมเรื่องเดียวทำไมต้องมาตีกันทำไมเรื่องเดียวถึงตีกันไม่ได้วะ
คุยอะไรเหี้ยคุยอะไรอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยวัวมันจะกูทำได้ไม่รู้
คุยอะไรอ่ะมึงมึงคุยอะไร
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ไม่ต้องห่วงกูจะการมึงเองไอ้ควาย
ไอ้หลุด
โอ้
เราอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมวะ กูตายแล้วเฮียโอ้ยอืมเอาไอ้ควายเอ้ยอุ้ยลูกเตะนิวเคลียร์เอา อ่าลูกเตะนิวเคลียร์
ไอ้กา
ลูกเตะกวนสวัสดิ์ไอ้ลูกเตะแม่เมอพอแม่งรู้ว่าไอ้บิมมาแก้ทางไม่เป็นมันใส่ไม่จับเลย อ่ะทีนี้กูทำไง ทำไงถึงจะเป็นหัวหน้าแก๊งตัวบอลก็เถอะนะ
ตัวนั่งแกงตรงมันสามารถชนะชายพิการได้หรอวะ
กูแย่ละ
ว้า เอาแม่
โอ้ยอ้าวโอ้โอ้ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ แกยังตายเออแกตาย
ถึงว่าโดด
โอ้ยโอ้ย โอ้ยแกหมด skill แล้วเอาไปเลยพลังสบีมโอ้โห จะตายจะตายจะเสร็จหน้าแม่งเฮ้ยโอ้ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยจ้า เอ้า
เฮ้ยไม่ตาย
เอ้า ไม่ตายเฮ้ย
เออ
โอ้ยพระพระอะไรวะพระเนซิโกะหรือเปล่าโอ้ย โอ้ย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 
อืม
เฮ้ยเขาว่าหลบหลบหลังมนัสบีเขาว่าเขาว่าบุญนะ
เหี้ย
อยู่ไหนวะ
เหี้ยอะไรอะ
โอ้ยการเบ
อ้าว ไอ้เหี้ย โดนลบได้ด้วยเหรอ
โอ้ย เหี้ยกูจมดินกูจมดิน
อ้าวกูตายไปแล้ว
ไอ้
คือข่าวไป
เย็ดเมนี่ อ่ะงงงงเจอแต่พักเอ้า ไอ้เหี้ยไอ้มันจะมีไอ้ควายอ่ะ ชิดโอ้ย
อ๋อปัญญาอ่อนเหรอไอ้สัส
ขอโอกาสขอโอกาสขอโอกาส ขอโอกาส
ตีไม่ได้เหรอเอออยู่อยู่นั้นไปไม่ต้องพุ่งมานะ
อย่าอย่าอยู่ให้มัน
พี่ ไอพี่
ไอ้ควายเอ้ยอ้าวแน่จริงมึงเข้ามาเอาเมินกูจีกี่เฮียนแก่นี่ยังแม่ เฮ้ยมันหลอกกูอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเทคนิคอะไรกันเฮ้ยไอ้โง่
เอาเลยมันรอ
ไม่ตายดิเนี่ย อืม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 กระทุนระดับปีศาจอืมอืมอืมเล่นไม่เป็นอืม ถึงอย่างนั้น
ไฟไหม้
เขาก็จะ
ไฟไหม้
โอ้
ไฟไหม้
โอ้ยบอกได้นะโอ้
โอ้
โอ้ยเน็ตปิงกูตายเลยไอ้ยงงงงอยู่ไหนงง
เออช็อตนี้แหละยิงไฟ เออไฟไหม้ อ้าวกูตายเลยเนี่ย
ย่า ย่า
กัน
ย่า
กันเอาเหี้ยไง
อ่าเรียบร้อยมึงแย่แล้ว อืม
เดี๋ยวเราใช้วิชาที่มึงสอนกูมาแล้ว
อืม อืมไม่มีหรอกนะวิชานั้นอ่ะ
ใช่แล้ว
จะแล้วเหรอนี่ไงเรา
กดแล้วกดเลย
ย่า
โอ้
ว้า
เดือดหน่อย
อืมโว้
เฮ้
โว
ย ว้าว ขันนา
แปลงร่างโว
ละสือ
ทำเหี้ย เอ้า เอ้า
เดี๋ยวเราทำเฮียอะไรรู้เรื่องทำเฮียเลย
ไม่ได้บอก
แล้วมึงใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยพูดสิพูดเลย
เอ้ยเอ้ยกูมีแผนแล้วชิ
ทำไมทำไม
ตอนล่อล่อมาตอนล่อ
เดี๋ยวมาไม่รู้มาไม่รู้มาไม่รู้
เฮ้ย
เงี้ย
โอ้ย
เฮ้ยแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
อีมึงโง่โง่ใส่มัน
ได้เลย
ไอ้กูมีแผนแล้วกูมีแผนละ
เฮ้ย
เร็วมันจะตายแล้ว
ว้าว
ไอ้เหี้ยลูฟี่
ไอ้โว้เขาดิจะโว้ เลยอ่ะ
เฮ้ยอ่ะ
เอาเอากูเตะใครเอา
เตะกูทำไม
เอาตาย
อ๋ออ๋อเฮ้ยมึงทำได้ยังไงวะไอ้เหี้ยไม่ไหวละ จะแหกกฎไม่ตามมาไปละอีกก็สบีม
ไม่
เฮ้ยโห
อืมส้นตีนยังยืด
เรียกว่าเป้าหมายไว้พุ่งชน
โอ้ประแบบพุ่งชนอะเอาเอาไอ้ มันจะด่าสรรหาคำอะไรมันด่ามันดีเฮ้ย
อะไรไปแล้ว
ทำไมทำไม เฮีย
ไอ้เชี่ย
ไอ้เชี่ย
เฮียเฮีย
อ้า
นี่
กูไม่แผน
โดนมึงหรอก
ฉันเหนื่อยหน่อยแกมาเต็มทีแล้วนะนะโปรเซส
เอา
ไม่ตาย
มึงว่าปู่สามารถโดนหมัดใครทีเดียวตาย
โอ้ยโครงกระดูกแม่ หันมาทำเหี้ยเลย
นี่ไงไฟแม่งเลย
โอ้ยถอดเสื้อเลยอย่างเงี้ย ดีดนิ้วดีดนิ้ว ไฟแอโร่ตอนนี้แกเอาจริงแล้วดวงตานั้นไม่ผิดแน่ ชายที่เขาฝังเองกับมือฟูก เฮ้ย ใคร
เฮ้ย ยังยังยัง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้แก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 ดูตกใจ ริวกิเทนไคฟูฟูนังมิซุชิเฮ้ยฟูก
กูอยู่กูอยู่ไหนกูอยู่ไหนอะ ฮัลโหล กูอยู่ในอาราม
ไม่เป็นไรกลับผมก็เล่นทันจิโร่ต่อไอ้เหี้ยมันยาก
เฮ้ยทำไมกดก่อนตายอ้าวยอด
มึงไม่รู้เลยไอ้คนตาย
มันก็ตายไป ผู้เหลือรอดคนสุดท้าย ลำแสงพิฆาตอีแม่มึง
แม่มึงสิ
กูเขียนะ กูเขียนะอืม
ลบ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 
เอาแหลกสลายไปเลย
ไม่ทำอะไรสักอย่างกับพี่ที
สิ่งมีชีวิต perfect ที่สุดแมลงสาบสีดำแบล็ก
อะไรสัตว์
แบล็กปีเตอร์
เป็นที่อะไรกูจะเบรกไอ้สัตว์
อืมว่ะ
ไอ้เหี้ยแกมยึดเลยพ่อใจน่าหีคุยไอ้โคสัตว์ไอ้เหี้ยกูเตะมันอยู่แล้วกูง้างเท้าอยู่นี่เดียวกูเตะคอมาแล้วไอ้เหี้ยแกมแม่งมาหัวแม่งมากูตัวกูเด้ง เออนี่อย่าโดนเองนี่ไล่อมบอลนี้แม่เอออุ้ย เฮ้ยอยู่ข้างบนไปมึง เอ
เออเฮ้ยกูตายแล้วเนี่ยชี้
อ เฮ้ยกูเองกูเองกูเอง เออ เออเออเออ
โอเค
แกมกูไม่ใช่ว่ามันมีอีกเหรอวะ
เออว่ะ
อยู่นะกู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 
กูตาย
มึงจะมาเคาน์เตอร์ใส่มันทำไมเรา มึงโง่หรือมึงโง่นี่
ไอ้กอนเหลือหนึ่งชีวิตอะ
แล้วกูก็ตายเลย
ไม่น่าเล่นกู กูเล่นมาตั้งนาน กูแอด
มึงทำไปทำไม
กูเคาน์เตอร์ใช่ปะ ไม่ไม่ไม่เรียบร้อยแล้ว
นี่ยังตามกูอีกเฮ้ย นี่โง่
มันเหลือ เหลือเกตอะอ๋อแม่งเหลือหมดเลยนี่หว่าไม่กดพลาสมานี่หว่า
สาม สามเกต ไอ้ควาย
เหลือชีท้ายนะเนี่ย ทำไมกูเห็นมึงปิงอะเมื่อกี้
เออใช่ไหม ไอ้มือมือเป็นเฮียอะไรอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงนะ เฮ้ยศูนย์จุดห้าแกมศูนย์จุดห้าเท่านั้นแกม แกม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  ไม่ได้เกิดเบรกกูเฮีย
กูหมดแล้วต้องลอง มัน เอ็ม วัน จริงเหรอวะเนี่ย
โอ้ยกวาดกวาดกวาดหมดเลย
โอ้ตอน
ทีมทีมโอ้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอย่า อ่าผ่านแล้วมือ ตาย แต่เดลิ
ยูซี่
โอ้โห
เออ
ชื่อชื่อชื่อ
เฮ้ยสวย เอ้ากูโดน เอ็ม วัน อะไรอ่ะมัน เอ็ม วัน โคตรมั่วเลยอ่ะ
เลย สั่งแล้วไอ้น้อง <laughs> เอาไปเลย
มันเอ็ม วันมั่วจัดอ่ะ
เอาเฮ้ยใครโดนวะ
ไอเอากรที่จะตายแล้ว
เอาเนี่ย
เดี๋ยวอย่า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 เพิ่งตีก่อนอย่าเพิ่งตี โย่
<laughs> โอเคตอนตายละหมดละ
เอาไอ้เหี้ยมันบั๊กเลยมันบั๊กเลยเอา เออดีเหมือนกันไหม
โอ้โหแม่ง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งตีมันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีมันอย่าเพิ่งตีมัน
เฮ้ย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 ขอ ขังขอขังมันก่อนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเรือกันเรือเฮ้ยกูกูกูอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเรือกันเรือเฮ้ยกูกูกูอ่ะ เรือกันเรือเฮ้ยกูกูกูอ่ะ รอเลยกูจะกดเกตติดเร็วมากใช่ไหมจ๊ะ
จริงปะจ๊ะเฮ้ยซูบารุอู้ ไหนลองเรียกแม่มดซาเทล่ามาสิ
โอ้โห
โอ้โหใครมันผลักวะ
ไอ้ชิแม่งแม่งแม่งไอ้นี่หมดเลยเบกาหมดเลย
ใครมันผลักกูอะ
รูปไม้กางเขนวะ
เฮ้ย ลมสุบรุลมสุบรุเอื้อ
เดี๋ยวการน่ะข้างล่างอ่ะไปไหนแล้วเนี่ย
อ๋อไอ้ที่ที่มันเป็นปืนรอบไม้รูปไม้กางเขนวะ อ๋อไอ้ที่ที่มันเป็นปืนรอบไม้รูปไม้กางเขนวะรูปไม้กางเขนวะ
เอาไว้ใกล้เอาไว้ใกล้หน่อย
ชิมึง
ไอ้นี่นี่ไงโดนอยู่นะ
มันสงสัย
รูปไม้กางเขนวะ
เอา
เฮ้ยเราลงไปวันมันดิโย่
มันไม่จะรู้เอวันใครมึงดูกูหน่อยว่ากูเป็นอะไรหรือเปล่า
อุ้ยมีร้อยเมตร
เฮ้ยโอ้ โอ้กูกูง้าไปชาติเลย เฮ้ยมึงรีบไงวะไอ้สัส
ระวังนะเว้ยประมาท ใครตายสาม น่าจะเป็นจีนอน โอเคมันเหลือชีวิตเดียวแล้วบวกกับไม่มีแปลงร่างอย่าให้มันได้ใช้อะไรสักอย่าง ดูถูกเกินไปแล้ว ฟาด แน่หรอก ฟาด เอ้าเฉยใจไฟ
ตื่นตื่นตื่นดกกังดกกังนักบอลแซดพ่องบนไข่ควาย อ้าวมาโดนฟิวกูเนี่ย
โอ้โหโคตรวุ่นวายเลยอ่ะลาเซงกัน
อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลังกูเฮ้อ ไม่ได้ช่วยเชียร์เลย
กูว่ากูอยู่แล้วนะ
โอ้ย
กูว่ากู
ล็อกแล้ว
ล็อกลีบึ้ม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 ตาย
กูเอง
โอเค
เฮ้ยออกซะเร็วเลยเฮ้ย
เออเพื่อนร่วมโลก ไม่ทันวะ ไม่ตาย
นี่ไงกูเคาน์เตอร์อย่างนี้เลย
เฮ้ย